เปลี่ยนจากห้องเรียนธรรมดา กลายเป็นห้องเรียนสู่โลกกว้าง จะได้เห็น จะได้ใช้ จะได้สัมผัส เมื่อการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ในทุกที่
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านแจนแลน วันนี้จะพาทุกท่านไปชมสวนสวนไผ่ในบริเวณโรงเรียน และได้มารู้จักการขยายพันธุ์ไผ่ด้วยวิธีชำกิ่งจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามพร้อมกันค่ะ ไปกันเลย
อ่า
ที่นักเรียนทุกคน วันนี้พ่อเนสิพาเตรียมมันจริง ไทยเตรียมจริงไทยไปซ้ำ เอานักเรียนจะตัดเอง
อ๋อ
เขาเอาแบบนี้ละนักเรียน ไปซ้ำเดี๋ยวไปแจงเดี๋ยวไปแจงใหม่ เตรียมชิงมาแล้วเขาก็เอามาแซ่น้ำยา น้ำยาปลูกน้ำยาเลี้ยงราก การเพาะซ้ำเขาปฏิเหตุแบบนี้ล่ะ นักเรียน จำไว้ เขาก็ เตรียมดิน ดินที่เตรียมมานะนักเรียนนะ นู่นนู่น เดี๋ยวเขาเตรียมไว้ จริงพันเขานี่เตรียมไว้เขาเอาลง ใส่นี่ถุง จับไปเนี่ยซอยเนี่ย จับไปซอยไปเนี่ยเออนะ
ยกดินภาษี กินหมูไป มันหนัก ดินสีเดียว มันหนักมันอ่านตอนที่มันกันห้องเสีย
เก็บให้มันอัน นี่เขาเอาน้ำยาตัวเขาแช่ไว้หดหดหด มันจุ่ม
อาบน้ำก็ดีดี
เอาผู้บอม
สามน้ำนี่
มาเรียก
บ่แม่นทาค่ะสาว
ถุงหนึ่ง
ไผ่ได้อะไรบ้างคะ
ปลูกไผ่ได้กินหนอ ไม่เขาไปเฮ็ดอัน น้ำไม่สมถนอมอาหาร หลายๆอย่าง ล่ำมันกับเอาไปใส่ ทำแพร่ทำ
สร้างบ้านได้บ่
สร้างบ้านก็สร้างได้ไปตีเตียง
ครับ
ไปอ้อมหัวบ้านก็ได้ไปไทย เฮ็ดไม่ปิ้งไก่ขายก็ดี
อันนี้ขอขอบคุณคุณพ่ออำพรแสนสุขที่ให้ความรู้แก่พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อ